สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ออกมาทางนอก ออกมานอกบ้านค่ะพี่น้อง ออกมาหาซื้อของ มาหาเลาะเล่น ยามหัวค่ำค่ะพี่น้อง ลูกเพิ่นก็มาซื้อของอยู่ในห้างค่ะพี่น้อง ซื้อของเรียบร้อยแล้วก็จะออกไป กินก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะ ยามกลางค่ำกลางคืนอยู่แถวนี้ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ชมวิวธรรมชาติค่ะ ธรรมชาตินอกบ้าน เอากล้องหน้าถ่ายก็สิมืดๆจักหน่อยจ้ะ <laughs> เขาเจ้าก็แนมเบิ่งอยู่ว่า เอ้อ ยายนี่เฮ็ดอิหยังน้อ ไปชมวิวธรรมชาติค่ะพี่น้อง
มาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยค่ะ สั่งเส้นเล็ก เส้นเล็กเนื้อน้ำตกเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากสิกินเนื้อน้ำตกค่ะแซ่บ ผู้อ้ายเพิ่นก็กิน อั่น บะหมี่ต้มยำผู้น้องก็กินเส้นเล็กเนาะค่ะ
แซ่บ
แม่ก็กินเส้นเล็กคือกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง เคยมากินสองสามเทื่อแล้วค่ะ ก็เลยติดใจเลยพาลูกลูกมากินอีกค่ะ นี่ล่ะค่ะก็มาชมบรรยากาศนอกบ้านแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวนอกบ้าน กินข้าวนอกบ้านค่ะพี่น้อง กินแต่อยู่ในบ้านหลายก็เบื่อเนาะค่ะ มาหาซื้อกินแหน่จักหน่อยค่ะ เฮ็ดกับข้าวกินเองก็แซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าบางทีก็ อ่า อารมณ์อยากกินอาหารนอกบ้านเนาะค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศนอกบ้านนำค่ะ อาหารที่บ่ค่อยได้เฮ็ดกิน ซื้อกินเอาเองง่ายง่าย บ่ต้องเฮ็ด เลือกเจ้าที่ว่าเราเคยกินแล้วแซ่บแซ่บก็มากันมากินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ก็พาเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ
ค่ะ ช่องเหรียญทองบ้านสวนก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ